สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะประภา6565นะคะ จะมานำเสนอผ้าไหมนะคะ วันนี้ผ้าไหมเยอะมากนะคะเนี่ย มีหลายกองนะคะ มีผ้าไหมมาให้ชมหลายแบบนะคะ มีทั้งผ้า 5 ตะกอทอยกดอกนะคะ แล้วก็มีผ้า 3 ตะกอนะคะ มีหน้านางนะคะ มีผ้า3ตะกอเครือสมอนะคะ ผ้า3ตะกอลายธรรมดานะคะ แล้วก็มี ผ้าลายขอเจ้านะคะ ขอเจ้าฟ้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะนำเสนอผืนแรกนะคะ เป็นผ้า สวยๆนะคะ5ตะกอนะคะ มีประมาณ5ผืนนะคะ ผืนแรกนะคะ5ตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยนะคะ ยกดอกเม็ดพริกไทย นะคะ มีเชิงบนล่างนะคะ มีเชิงบนล่างนะคะ เป็นลายดอกมะเขือนะคะ ลายดอกมะเขือ เนื้อผ้าดีนะคะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ เนี่ย ผืนละ 2,800 บาทค่ะ ผืนละ 2,800 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะ แอดไลน์มานะคะ 2,800 บาทนะคะ ราคานี้รวมส่งฟรีนะคะ เย็บริมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บริมแล้ว ส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เมื่อกี้เป็นลายดอกมะเขือ ตรงนี้นะคะ ดอกมะเขือมี2ผืนนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ลายดอกมะเขือมี2ผืนนะคะ มีนะ เป็นผ้า5ตะกอทอยกดอกเหมือนกันนะคะ ลายดอกมะเขือมี2ผืนนะคะ ผืนที่3นะคะ ลายดอกดาวเรืองค่ะ5ตะกอ ทอยกดอก อันนี้เขาเรียกยกดอกลายลูกแก้วนะคะ อันนี้สองสีสวยนะคะ สีเขียว เขียวแก่เลยล่ะค่ะ เขียวออกขี้ม้าแก่ๆเลยนะคะ ตัดกับสีทองนะคะ เหลืองทองสวยนะคะ มีปูมนะคะ มีปูมด้านข้างสองข้างนะคะ มีปูมนะคะ สองข้างนะคะ5ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ มัดหมี่ ลายดอกดาวเรืองนะคะ มีปูมนะคะ แต่ไม่มีชายครุยนะคะ ผืนละ 2,800 บาทนะคะ 2,800 บาทนะคะ ทักมานะคะ สนใจทักมานะคะ มีเชิงบนล่างนะคะ ผืนที่สี่นะคะ ผืนที่สี่เป็นลายพญานาคนะคะ พญานาคสวยนะคะ เนี่ยค่ะ มีเชิงล่างนะคะ5ตะกอทอยกดอกลายเม็ดพริกไทยนะคะ มัดหมี่ลายพญานาคนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เชิงล่างสวยนะคะ สนใจทักมานะคะ 2,800 บาทนะคะ 2,800 บาทค่ะ ต่อไปผืนที่5นะคะ5ตะกอทอยกดอกนะคะ ยกดอกลาย ลูกแก้วนะคะ เป็นลายนาคีนะคะ แต่ว่ามัดด้วยสีเหลืองทองและก็ย้อม ท้องผ้านะคะ เป็นสีแดงสองสีเท่านั้นนะคะ มีหน้านางนะคะ แต่ไม่มีชายครุยนะคะ ไม่มีชายครุยค่ะ เนื้อผ้าดีนะคะ สวยมากนะคะ เป็นเชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่าง เนื้อผ้าสวยนะคะ สวยมากด้วย และเป็นสองสีอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยมีใครทำนะคะ 2,900 บาทค่ะ 2,900 บาทนะคะ ทักมาได้นะคะ ราคายังต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ ราคานี้คือรวม ส่งนะคะ ราคารวมค่าส่งเรียบร้อยนะคะ ส่งฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ ผืนนี้นะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าสามตะกอ เชิงบนล่างนะคะ ทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ คั่นด้วยไหมคั่วผางกระรอกนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก เขาเรียกว่าลาย เต่างับนะคะ ลายเต่างับนะคะ สวยไหมคะ เชิงผ้าบนล่างนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เชิงตรงนี้นะคะ เป็นลายบายสีนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนละ 2,000 ค่ะ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ราคาพร้อมส่งนะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะ สามตะกอมีหน้านางนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ สามตะกอมีหน้านางนะคะ ลายร้อยดาว เชิงบนล่างนะคะ เป็นเชิงบนล่างค่ะ สามตะกอนะคะ มีหน้านางนะคะ ลายร้อยดาว เชิงบนล่างนะคะ สวยนะคะ 2,100 บาทค่ะ 2,100 บาทนะคะ มีหน้านางค่ะ 2,100 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น เครือสมอนะคะ เครือสมอมีลายขอเจ้าฟ้านะคะ ลายขอเจ้าฟ้า สี น้ำเงิน นะคะน้ำเงินเข้มนะคะ ตรงนี้จะมีริ้วๆหน่อยนะคะตรงนี้จะเป็นริ้วที่ไม่เป็นขยักขยักนิดนึงนะคะ เครือสมอนะคะลายขอเจ้าฟ้าเครือสมอนะคะ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ สนใจทักมานะคะ มีอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ออกฟ้า ฟ้าเข้มๆนิดหนึ่งนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ สวย1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ 1,900 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมานะคะ สีฟ้าอีกผืนหนึ่งค่ะ เครือสมอเหมือนกันนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ ลายเรือสุพรรณหงส์นะคะ เรือสุพรรณหงส์ค่ะ มีเชิงล่างนะคะ ผ้าทุกผืนนะคะ2 เมตรนะคะ2 เมตรขึ้นนะคะ1 คูณ 2 เมตรขึ้นนะคะ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ เครือสมอนะคะ อาบน้ำยา เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้เย็บริมเดี๋ยวเราเย็บริมให้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะ สนใจทักมานะคะ 1,900 บาทค่ะ ต่อไปเป็นลายปลานะคะ ลายปลา สามตะกอเครือสมอนะคะ อันนี้สวยนะคะ ปลาสวยนะคะ มีเชิงล่างนะคะ เชิงล่าง อย่างเดียวลายปลาสวยนะคะ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทค่ะ สวยค่ะ ผ้าเนื้อดีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เรือสุพรรณหงส์นะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะ อันนี้ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ มีเชิงล่างด้านเดียวนะคะ มีเจือยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกเจือยนะคะ ตรงนี้ มีเจือยไว้เล่นลายอยู่นะคะ เผื่อใครเอาไปตัดชุดนะคะ สามารถเล่นลายได้นะคะ1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ สมอนะคะ สมอแต่ว่าเล่นสีแบบนี้นะคะผ้าสมอนะคะไม่ใช่เครือสมอผ้าสมอ แบบทันสมัยนิดหนึ่งนะคะเชิงแดง เชิงแดงบนล่างนะคะแล้วก็มีเจือยตรงนี้นะคะมีเจือยนะคะ สีออก ม่วงม่วงนะคะออกน้ำเงินม่วงม่วงนะคะ พื้นนี้นะคะอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ 1,400 บาทนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ผ้า เครือสมอนะคะ สามตะกอเครือสมอลายโฮ ลายโฮลนะคะ แต่ว่ามีเชิงนะคะ เป็นโฮลประยุกต์นะคะออกประยุกต์มีเชิงนะคะมัดแบบนี้นะคะ1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ ผ้าสีธรรมชาตินะคะ เชิงบนล่างนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ผืนละ 2,000 ค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ สนใจทักมานะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ต่อไปนะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้มันเหลื่อมมากตรงที่ว่าเส้นยืนนะคะ เส้นยืนเป็นสีออก โอโรสนะคะ ก็เลยทำให้มองเป็นเหลื่อมๆนะคะ มีเชิงบนล่างนะคะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ จะมีปูมนิดนึงนะคะสองข้างนะคะ มีปูมนะคะสามตะกอ สมปักปูมนะคะแต่ไม่มีชายครุยนะคะ เนี่ยค่ะ เชิงบนล่างนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ เนื้อผ้าดีสวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ผืนละ 2,000 ค่ะ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ สนใจทักมานะคะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ของเมืองสุรินทร์นะคะ ที่ชาวบ้าน ใช้เวลาว่าง จากการทำนานะคะมา ทอผ้านะคะมีกี่ทุกบ้านนะคะ เป็นการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมให้ทุกคนมีรายได้นะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าลายน้ำไหลนะคะ ลายน้ำไหล แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นแบบนี้ ผืนละ 1,600 บาทนะคะ ผืนละ 1,600 บาทนะคะ ลายน้ำไหลนะคะ สวยๆ มีสองผืนนะ ผืนนี้กับผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็นแบบนี้นะคะ มีช้าง มีนกยูง มีกวางนะคะ ผืนละ 1,600 บาทนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ 1,600 บาท ต่อไปนะคะ เป็น น้ำไหลลายขอนะคะ สามตะกอ เหยียบเหาะนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นผ้าสามตะกอเหยียบเหาะนะคะ พื้นนี้จะมี ปัญหาเรื่องชายผ้านิดหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบนี้ จะลุยๆตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ 1,700 บาทค่ะ 1,700 บาทนะคะ ในวันนี้นะคะขอนำเสนอประมาณนี้ก่อนนะคะ แต่ยังมีผ้าอยู่อีกนะคะ ก็คือจะไว้อีก EP หนึ่งนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าเยอะไปเดี๋ยวท่านจะเบื่อซะก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เราจะนำเสนอผ้าสวยๆ ผ้าดีๆนะคะ เรามีผ้าอยู่ในมือจริง แล้วก็ส่งถึงท่านลูกค้าจริงๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ